สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่เกษตรพา ทุกคนมาดูน้ำเขื่อนนะคะ น้ำคลอง เพื่อการเกษตรนะคะ ในหมู่บ้าน น้ำมาแล้วนะคะ ทุกคนที่พี่เกษตรได้มาหาปลานะคะ ตอนนี้น้ำเต็มเขื่อน น้ำมา มามาหาปลานะคะ บรรยากาศลมเย็นมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังหว่าน มีคนมาตกปลาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไถหว่านข้าวกันนะคะ ที่นี่ก็จะทำเป็นนา นาหว่านนะคะ เพราะว่าน้ำจะลุ่มๆดอนๆไม่ ก็เลยต้องหว่านนะคะทุกคน เด็กน้อยก็กำลังมา ตกเบ็ดนะคะ ตกเบ็ดฝรั่ง